บายดีทุกคนมื้อนี้อยากกินเฝอ เฝอลาวเด้อทุกคน มีน้ำตกกับน้ำบ่ตกเด้อ อันนี้ของแม่ใหญ่เหลือง เบิ่งสิให้เบิ่ง อันเด้ของแม่ใหญ่เหลืองอะ น้ำใสเพิ่นว่า เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อทุกคน เฝอ เฝอเด้อทุกคนเด้อ เฝอลาว เฝอลาว นี่ ถ้วยหนึ่งสองหมื่นห้าเด้อทุกคน
ห้าสิบบาทบ่
สองหมื่นห้าก็ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าบาทนี่แหละทุกคน ส่วนของสดิมมันน่าตก ให้ใครเห็นไหม เพื่อน้ำตกเด้อทุกคน
เส้นเผอก็ยังนะหั่นบ่อิ่มลวกใส่
สองหมื่นห้า ฮะสองหมื่นห้าบ่ฮะ
ฮะ
สองหมื่นห้าบ่ นี่เด้อทุกคน
โลหะ สองถ้วยห้าหมื่น ห้าหมื่นกีบ
สองถ้วยห้าหมื่นกีบ อันนี้น้ำ อันนี้น้ำตกทุกคน เดี๋ยวทุกคน อันนี้ก็คือผักเด้อ ที่จะไปใส่เครื่องปรุงมาแบบนี้เลย จะมีผักสลัด ผักบัวละพาแน่ สองสุด แล้วก็สิให้เครื่องปรุงมาจังซี่เลย จะมีหมักพริกล้อน้ำ
มีขาเบิ่งเด้อ เด้ เด้
สดิมสิปรุงกันเด้อทุกคน ปรุงก่อนจ้า นี่มาเบิ่งเลย มาเบิ่งเลย แบบยังกะปิมานั่นเลย กะปิค่ะก็สิไว้นี่ ข้าวเปียกลาวก็สิเป็นแบบนี้เด้อ น้ำตาล ก็ใส่เป็นแบบนี้เลย ก็ใส่หมักพริก ต่อไปมาเบิ่ง ใส่หมักพริกลงไป ใส่หูด้วยครับ ใส่หู คนคนคน
เออ
คลุกเข้าให้เข้ากัน
หายลูกนิดนะ นี่นี่นี่ อ่ะ ไปหายลูก เออ ได้เกิดเอาไปป้า
มาเด้อทุกคน นี่ สดิมสิกินก่อน อืม
บึ้ง
อือหือ